ครับ นาทีระทึกใจก็ใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ รออีกสักครู่ เซียนหลายท่านเขาก็ ประจำตำแหน่งแล้วนะครับ คงจะเหลือเวลาอีกไม่นาน เดี๋ยวมารอดูกัน นาทีระทึกใจก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ เอาละได้ยินเสียงร้องจากทางนี้ <laughs> ทุกคนก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ มารอลุ้นกันแหแรกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ท่านปิดเพลงเป็นไม่ใช่สิว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเวลา
<laughs> รอฟังสัญญาณจากทางคณะกรรมการนะฮะ
มันจังซี่ ที่จริง กับหัวหน้านะครับหมวดเพิ่นที่ว่าน้ำเพิ่นได้ว่าบ่มีหม่องลงแพ
วันนี้รู้สึกหนาแน่น
พอดาวเราก็มาซื้อจังว่า500พี่น้องเนาะผมว่าเราสิมาตั้งปิดงาน <laughs> โอ้ยเจ้าหน้าที่ก็จะหาอยู่หากินเนาะ
หนาแน่นมาก
เรากำลังเปลี่ยนชุดพี่น้องเนาะผมพ่อดาวเสียสละพี่น้องเนาะเอาให้เราขึ้นแพพ่อดาวเลยก็ได้นะพี่น้องเนาะ
เรามาดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆวันนี้ก็จะมีสะดุ้ง
พอแล้ว
สะดุ้งก็
เอาแพร่เจ้าเอาชุดไว้ก่อนไพ่มาเอาเราเนี่ย
จะมีอยู่ก็เกือบ20ท่านนะครับ จะอยู่ที่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวสะดุ้ง
แพ้กรรมการทำมีประโยชน์ฟังนี่ ฮะ ให้ไปส่งแล้วเข้าได้บ่ลูก
หนองนี้ก็ได้ระยะเวลาอยู่2 ปีประมาณ2 ปีเห็นจะได้หลังจากลงครั้งที่แล้ว
เอาแหลงมาเลยหมดเอาแหลงมาเลยหมด
ก็ เซียนต่างๆก็รู้ดีว่าหนองนี้เป็นยังไง
เปลี่ยนทาอยู่พี่น้องเนาะ
<laughs>
เพราะว่าหมู่เฮามันบ่ฟ้าวแต่ผู้ว่าเนี่ยเพิ่นก็ฟ้าวคือว่านี่
เซียนหลายท่านก็รอคอย
เหลืออีก
เหมือนเป็นวันที่รอคอยหนองนี้หมายตาหมายใจไว้ตั้งนานละ
4 นาทีพี่น้องที่ 3 โมงเนาะ เรื่องกับขอน้ำพี่น้องเนาะขอน้ำกัน
<laughs> ได้เวลา2 ปี 2 ปีก็น่าจะไซส์สวยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเรายัน เราบ่ได้เปิดงานพอดาวจะเฝ้านี้เด้อจะคือบ้านเสียเท่าเด้อ บ้านเสียเท่าฮอดย่ำที่เปิดงานแล้วผู้ใหญ่บ้านจะก็ไปไส
ปลานิลเป็นพระเอกว่างั้นเดี๋ยวเรามารอชมกัน อีกสักครู่นะครับพี่น้องครับ
พี่น้องวานก่อนเราเนาะพี่น้องเนาะว่า4 โมงเป็นหยังบอก